ฮือฮาอีกแล้วลิซ่าBLACKPINK ได้ปล่อยภาพสุดเท่ ได้รับกระแสโด่งดังไปทั่วโลกเลยสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าBLACKPINK ได้ปล่อยโซโล่เดี่ยวของตัวเองออกมาในชื่อว่าลาลิสา และมีเพลง Money บอกเลยว่าปังสุดขั้นค่ะงานนี้ สำหรับเพลง Money จากเพลงแรปโซโล่เดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตของลิซ่าทะยานสู่อันดับหนึ่งเพลงแรปขายดีที่สุดในสหรัฐ โดยชาร์ตบิลบอร์ดนับเป็นครั้งแรกที่ศิลปินหญิงเคป๊อปสามารถทำได้สำเร็จ และล่าสุดในอินสตาแกรมของลิซ่าที่มีผู้ติดตามกว่า 61.2 ล้านคน ลิซ่าได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคสุดเท่ โดยในภาพจะเห็นว่าลิซ่านั้นสวมหมวกกันน็อกสีดำคู่กับชุดสีดำเช่นกัน พร้อมเผยให้เห็นบรรยากาศอุโมงค์มืดเพียงมีแสงสาดส่องเข้ามา เพียงเท่านั้นบอกเลยว่าภาพนี้ฮือฮาหนักมาก ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com